ดีพี่น้อง
อ่า
มื้อนี้ ผู้บ่าวลาวสิพา
ไปใส่ พาเข้าเซเว่น
ไปเซเว่น
เออไป
ไปหาซื้อ แนวมาแก
ซื้อยัง
้
<laughs> โอเค
แล้วแต่สิคิด
เออใส่เซเว่นอยู่ใส่สี่ดู
เซเว่นอยู่ทางทางเบิ่งนั่นพูดคือก็เรียกเลยพูดแหละเปิดเข้ามานั่นอันนี้ขึ้นสะพาน
เออไปไปนะเพิ่น
พูด เลี้ยวเบิ่งสะพานก็มันจะทัน
เออ
ก็เลยพวกเขาก็ว่าโอ๊ย
ซื้อในไหนกับคน อันนั้นนะซื้ออะไร
ฮะ ไปซื้ออีกือเด้อ
เออ
แขวงสะหวันนะเขตเมืองชนบุรี
เออไป
บ้านดงหมด
โอเค
มาเบิ่งดูนี่พี่น้อง
ไปกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นจะพาไปเข้าเซเว่น
บ้านเพิ่นกรุงเรืองเจริญขนาดพูด
เออ บ้านเขาเจ้าเนาะ
เออบ้านพระเจ้าเบิ่งพูด
เบิ่งสะพาน
สะพานลอย โอ้บ้านเฮามีบ่แบบนี้เนาะ
บ้านเขาบ่ไม่ไปเลย
มามาพี่น้อง
กล้องก็อยากสั่นหน่อยจักหน่อยเด้อ
แบบนี้แหละ คนบ้านนอกเขาเมือง
อ่า
เฮ็ดอิหยังก็คือสิบ่ถูก
อ่าไป
มันเคินไหน
เออไป
เจ้ามาใส่ของไป
<laughs> บ่เขินดอก
อ่า
เซเว่นเขาอยู่ข้างล่างพี่น้อง เราสิลงไปซื้อของใช้ของใช้เด็กหน่อย ย่างมาจากห้องก็ไกลเติบ
เบิ่งขนาดป้ายเขาเป็นยังไงนี่ อัน
ค่อยก็หาก็มาเฮ็ดงานอยู่น้ำเพิ่น
อันนั้น อันนั้นมันสิเป็นสถานีรถไฟเขา
นี่สถานีรถไฟ
สถานีรถไฟทับซาก
รถไฟทับสร้างพี่น้องอยู่นี่
จึ้ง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 ดูจึ้งกันนั่นแหละ
สถานีรถไฟทับซาก
จึ้งจึ้งจึ้งเลย
เบิ่ง
เออให้ถ่ายกับพ่อถ่ายเอานั่นแล้วเขาจะถ่าย
อายกล้องนี่พี่น้องเลยโอ้ผู้บ่าวหล่ออายกล้อง
เดี๋ยวเขาจะถ่าย
เข้ากล้องน้ำแน่ แน่นี่ครับ
โอ้นะ
คนแท้ก็ โดนะ
คนตาแขก
ตาแขกพี่น้อง
ตาแขกเจอได้
ถ้าแขกมาประสงค์ครับอีกือแขวงสวรรค์
ไป นี่คน อันนี้น้อยตาแขกเขาเจ้ามาเห็นงานอยู่นี่ทำกันนี่แหละเห็นงานล้างรถ
อ่า
เออเออเออไปนี่แหละเออ
สถานีรถไฟ
ไป
อย่าพาอย่าพาอย่าพา
ตั้งมาเซ
เฮ้ยปิดหน้ามาผมกล้องนี่
ไป ได้พี่น้องเซเว่นนะอยู่ข้างล่าง เป็นสิไปซื้อหยังตามเพิ่นไปเนาะ ซื้อมาม่ามาต้มบ่ หรือซื้อแนวทอน
แม่น ซื้อมาม่าแล้วแกเดี๋ยวก่อน
เออไป
แกเมื่อยเมื่อยค่ะ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งกันพี่น้องว่าได้ยัง เดี๋ยวเข้าเซเว่นก่อน
เราปลาฮิตอยู่พิษอยู่ตลาดก็จะพา
อ่าพี่น้องคนที่พาเข้าเซเว่น
นี่แหละเขามา เงินกับบ่ได้ลวกได้หลายดอกนี่
ได้เงินคนที่เข้าเซเว่นพี่น้อง
มัดเท่านี้มันเนื้อมันโต
มันได้มันโตมันนั่นมันมา
ถ้ามีและกฎหมายแน่
<laughs>
อ่ะเขาสิสิ
แรงงานลาวครับพี่น้องเอ้ย ชีวิตความสุข เล็กๆน้อยๆ
บ่แม่นเงินก็เรียกว่าเงิน
เก็บอย่างกัน
คิดว่าเงิน
ไป
ใส่
เข้า
เจ้าข่าวฝาแม่น
เริ่มเริ่ม
มีแม่เออคอยบ่มีแม่
แม็กตัวเด้
คอยบ่ได้พี่ว่าโอ้ เจ้าข่าวกับฟังนี่ ไปสินางคาอยู่ดอก
ไปพี่น้อง ไปเซเว่นบ่มีของอยากได้มาซื้ออยู่ท็อปพี่น้อง เอาอะไรพี่น้อง ไปเบิ่งไปเบิ่ง พา
สิซื้อหยังเนาะ
พากันมาหาซื้อมาม่าพี่น้อง เดี๋ยวเอามาม่าก่อน เอาตัวใดดีวะ
มาม่านี่
เลือกเอาดิ นี่นี่เอานี่นี่ต้มยำเดี๋ยวห่อหนึ่ง
บ่แซ่บ
ฮะ
จักบาท สามสิบ
เอาดิ
คันอยากแซ่บนี่มันต้อง
ซื้อมาไปต้มกินตอนเด็กพี่น้องเลย
มันมันต้อง
ยันหิวเข่า
แบบสมอิหยังทุกอย่าง มาม่า
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาจ่ายจ่ายเงินนะ
เข้มข้นนี่เนาะ เนาะ
เลือกเอาเราไปจ่าย
จักบาทวะ
นี่ โชว์ดิ
นะ
โชว์พี่น้องเลย นี่ของของที่อยากได้เนี่ยพี่น้อง
หัวใจ
มาม่าเดี๋ยวไปจ่ายเงินพี่น้องได้เท่านี้แหละ เดี๋ยว มีเตะ
มี
บุมีได้ ว่าแล้ว
เลือดเลยพี่น้อง เรียกมามา
ตอนนี้ก็มาเพื่อนแล้วพี่น้อง เนี่ยของที่เอาไปซื้อในเซเว่นได้เท่านี้นะ
หิวข้าวได้แต่ซ้ำนี้แหละแต่อันนี้เขายังบ่อยากขายให้
<laughs>
เงินบ่พอ
จบคลิปสำนี้ได้พี่น้อง
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเนี่ยได้พี่น้องไปเขามาเบิ่งกันได้
ฝาก
เดี๋ยวมือหลังที่พาติดตามไอ้แรงงานลาวไอ้
กดติดตามนำแน่ อ่า
มาเห็นงานอยู่ไทยเดี๋ยวจะสอบถามเพิ่น
ผู้ใดเป็นคนลาวก็ติดตามไปเด้ออย่ายิงหลาย
เดี๋ยว เออเดี๋ยวจะสอบถามว่าอยู่บ้านใดบ้านใดได้พี่น้อง
ให้งุ้งยิงปุ้งปิ้งกันแน่
สวัสดีพี่น้องสำนี้เด้อ